สบายรีพี่น้องมัน,นี้กับมาพ่อก็ผ่อยสร้างมวลคือเก่าพี่น้องมัน,นี้มีภารกิจงานนอกพื้นที่มาน,นี้ไปติดตั้งัวเจาะพันสีม่มน,นี้พี่น้องอยู่จังหวัดระยองมารยา้างพี่น้องตอนนี้ก็ออกเดินทางจากปทุมธานีไประยองกับประมาณสองสัปดาห์กว่าพี่น้องตอนนี้กับมาอฮอดจังหวัดระยองกันแล้ว ระหว่างทางก็สิมีวิวสวยๆงๆมามๆใหม่เบิง่งพี่น้องอยู่ใกล้ทะเลอยู่ใกล้หาดนะหลังจากแนวเดินทางมาตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเจ้าของที่เพิ่นสื่อจาะกันแ้่พี่น้องอยู่น่นอ้เพิ่อเนเลยอูใหญ่เลยหลังจากที่มาฮอดก็มาสำรวจิ่งลายหัวเจา่นที่เพิ่นติดตั้งใหม่เลยพี่น้องยังพ่ท่านได้เคยใช้งานเลยติดตั้งใหม่เลยสุดๆหอนๆเลยพร้อมกับ สื่อหัวเจาะหัวไม่มาที่คอยมาติดตั้งไ้นี่แหละพี่น้องเป็นจ้างสร้างติดตั้งหัวลายหัวเจาะโดยเฉพาะเลยมาติดตั้งไห้พี่น้องพร้อมกับสื่อหัวเจาะหัวไม่เลยสุดไม่ทั้งสุดเป็นวะนี่จะเป็นบรรยากาศอยู่ในอู่เพื่อนพี่น้องตอนแรกเพื่นอนเราแชร์มาติดตั้งนี่เป็นวาขอเอาไปติดตั้งอยู่หน้างานเลยเป็นวาติดตั้งแล้วลาก็สิไล ลองใส่งานเลยเพื่อนว่ะไปเลยๆเพื่นก็เลยง่ายรถเพื่อนไปเอาไปให้ติดตั้งอยู่หนางานก็เลยตามเพื่อนไปอีกประมาณ1ิบกิโลพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดหนางานเพื่อนจะเป็นในซอยพี่น้องเพื่อนทีเอามาเจาะถนนเผ็ดทางผิดทางใหม่เจาะถนนผมมีหม่องลงอีกเพื่อนก็เลยให้มาอกหม่องอีกที่หนึ่งว่าหม่องเพื่อนที่โถมดินว่ามี ผูดีเลยแหละมีโฮมไม้อยู่คนลนะเอาไปถอดอยู่มองไว้พุกกีไหวมองโฮมไม้ผูดีเลยผลมาสุดท้ายห้องอะไรมองเฮ็ดแล้วพี่น้องเบาหลาใหญ่ห้างอันแรกเอากระชถอดปุกกีออกก้อนเลยพี่นอ้องเพื่อเสือไปใส่หัวเจาะพี่น้องติดตามส้มบิังต่อไปพี่น้องเบาหลายเจ็บคอ คพี่น้องตอนนี้คอยก็เลยตีสลักปุงขีออกไปตั้ง2ตัวแล้วนตอนต่อไปกะเอามาประกอบใส่หัวเจาะกันเลยพี่น้องันตอนต่อไปตอนนี้กะมาทำการเล็งรูใส่ใส่สลักกันพี่น้อง ออโ่เบาหลายยายห้างพี่นอ้องคอยติดตามส้มกันไปเรื่อยๆเบาหลายเจ็บคอี่าฮ่าฮ่า ตั้งหน่อยเว้ยคนแล้ว เดืบร้อยพี่น้องหลังจากที่ประกอบบายอาร์มเข่ากับหัวเจาะใสสลักเข้าไปอันน็อตหลอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็ที่ใสซ้ายพี่น้องใสซ้ายน้ำมันไฮดรอลิกเข้าไปกับแบบลลยหมองลายหัวเจาะขั้นตอนต่อไปขั้นที่คอยติดตั้ง,งที่เป็นแคต นี่ก็นแคทสามส,ามสงาองศูนย์ดีตัวนี้ บ้อยขันตอนนี้ก็คอยก็เลยใส่สายเอาไปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วขั้นตอนต่อไปกะเอาสลักวลอกเข็มออกสลักหลอกเข็มรุ่นนี้มันจะมีสองขั้นตอนขั้นตอนแรกสลักหน่อยออกไปก่อนเฉพาะเอาสลักหน่อยออกแล้วก็เอาสลักใหญ่ออกมันจะมีอยู่ซขวารุ่นนี้จะมีสองตัว หลังจากนั้นก็ต่อมาก็เอาเข็มมาใส่พี่น้องมาเนี่ยเข็มรุ่นนี้บอกเลยว่านักแห้งนักเป็นนักเลยสองคนบอกเลยว่าหยุกหัวไทยนี่ย่ยอบบกขึ้นสามคนนี่ก็อยาขึ้นใส่เข็มที่นี่มันต้องสามสี่พี่นอ้องสามคนนี่ใส่ยากหยุกยากเลยเข็มหัว เข็มมันเป็นเล็กตันพี่นอ้องน้ำหนันกต้นกงาหลายแหง้งหยกที่นี่หลังลึงเสียเบิร์ตพี่นอ้องหลังจากที่เราเอาเข็มใส่เอาไปได้ไไก็ห <c oughs> มุนให้เลียมมันตรงส่องเลียมแล้วก็เอาสลักปอร์สลงไปพี่นอ้องใส่ขวาสลักล็อกเข็มแล้วก็เอาสลักหน่อยมาล็อกสะลักล็อกเข็มอีกที่หนึง่ง ล้าก็เอาอยางลำ,ลำมาอุดสลักหน่อยไ้อีกที่หนึง่งอุดหี้มีสองขั้นตอนใส่ไปเทียบร้อยต่อไปก็ล่องพี่น้องหม่องนี่ล่องบ่ไรหม่องนี่ลินบ่แข้งต้องเอาไปล่องของแท้เลยเห็นเลี้ยวเอาไปล่องหม่องหนางานเลยของแท้เลยเพื่อเจาะถนนเดี๋ยวไปติดตามส้มกันเลยพี่น้อง ติดตั้งแล้วๆเดี๋ยวมาลองระบบกันเบอร์ どうもどうも。